หน่วยต้นไม้ที่รัก
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูต่ายในห้องเรียนชั้นอนุบาล 3 โรงเรียนอนุบาลแม่ทะ ในหน่วยต้นไม้ที่รักนะคะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ส่วนประกอบของต้นไม้ ประเภทของต้นไม้ และได้ลงมือปลูกต้นไม้ไปด้วยแล้วใช่ไหมคะ ในวันนี้นะคะคุณครูต่ายจะพาเด็กๆมาดูการเจริญเติบโตของต้นไม้ และประโยชน์ของต้นไม้ รวมไปถึงการดูแลต้นไม้ที่รักของเรานั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเราไปชมคลิปการเจริญเติบโตของต้นไม้กันเลยนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ชมคลิปมหัศจรรย์การเจริญเติบโตของต้นไม้ไปแล้ว เห็นไหมคะ ต้นไม้ที่เราเห็นสูงใหญ่ให้ร่มเงานั้น บางต้นกว่าจะเจริญเติบโตมาเป็นต้นไม้ที่สูงใหญ่ ก็เป็นเมล็ดเล็กๆมาก่อน แล้วก็ค่อยๆงอก รากมีรากงอกลงดินแล้ว รากก็ไปดูดน้ำในดิน ดูดแร่ธาตุอาหารในดิน แล้วเจริญเติบโตขึ้นเป็นต้นไม้สูงใหญ่ให้ร่มเงา ให้ดอกให้ผลแก่เราใช่ไหมคะ ต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆไปดูประโยชน์ของต้นไม้กันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่อง ต้นไม้ให้อะไรกับเราบ้าง ต้นไม้จะช่วยคายก๊าซออกซิเจนในช่วงเวลากลางวันทำให้เราได้อากาศที่บริสุทธิ์ ซึ่งการได้สูดอากาศบริสุทธิ์มีผลดีต่อสุขภาพของเราทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสดชื่นมาก ต้นไม้ช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นตัวการทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกทำให้เกิดภาวะโลกร้อน ถ้าเรามีต้นไม้เยอะเท่าไหร่เนี่ยโลกคงสดชื่นเต็มที่เลยล่ะ ต้นไม้ช่วยเป็นร่มเงาบังแสงแดดทำให้เกิดความร่มรื่น เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านานาชนิด แถมพืชผลเนี่ยยังสามารถนำมารับประทานเป็นอาหาร หรือเอามาทำเป็นยารักษาโรคได้อีกด้วย รากของต้นไม้จะช่วยยึดเกาะผิวหน้าดิน และกักเก็บน้ำเอาไว้ข้างใต้ ในเวลาที่มีน้ำป่าไหลมาเนี่ย น้ำก็จะไม่ท่วม และยิ่งมีต้นไม้เยอะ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 เท่าไหร่ จะยิ่งทำให้น้ำดูดซึมได้เร็วขึ้น และกักเก็บน้ำเอาไว้เป็นต้นสายของแม่น้ำลำธารอีกด้วย นอกจากนี้ส่วนประกอบของต้นไม้อย่างเช่น ใบก็เอามาทำเป็นใบพืชผักในการรับประทาน เอามาห่ออาหารห่อขนม ส่วนผลเนี่ยก็ <laughs> คงไม่ต้องอธิบายต่อนะ และส่วนของลำต้นเนี่ยก็ยังเอามาทำเป็นโต๊ะ ตู้ เตียง เก้าอี้ บ้าน ฟืน เขียง ครก สาก จาน ชาม เยอะแยะไปหมด ใช้ประโยชน์ได้ไม่สิ้นสุดเลยทีเดียวละ ต้นไม้ให้อะไรกับเราเยอะแยะขนาดนี้ แล้วเราล่ะคะ คิดหรือยังว่าจะคืนอะไรให้กับต้นไม้และโลกใบเล็กๆของเรา โลกใบนี้ยังมีอะไรให้เราสรรสร้างมากมาย ปลูกต้นไม้เพียงคนละต้น ช่วยโลกได้เยอะแยะเลยทีเดียวเชียวค่ะ
เด็กๆได้ชมไปแล้วว่าต้นไม้มีประโยชน์แก่เรามากมายเลยใช่ไหมคะ ทั้งให้ร่มเงา เมื่อเราไปอยู่ใต้ต้นไม้ เราก็จะรู้สึกเย็นสบาย ให้อากาศที่บริสุทธิ์จากออกซิเจนที่ต้นไม้คายออกมาจากใบนั่นเอง รวมถึงใบและดอกผล บางชนิดก็สามารถนำมารับประทานเป็นอาหารแก่เราได้ รวมถึงต้นไม้ที่อยู่บนภูเขาที่รวมกันหลายๆต้นจนเราเรียกว่าป่า ก็เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารทำให้เกิดแม่น้ำไหลลงมาให้เราได้ใช้สอยใช่ไหมคะ รวมไปถึงรากของต้นไม้นั้นก็ยังมีประโยชน์ในการยึดเกาะหน้าดินป้องกันการพังถล่มของดินนั่นเอง เด็กๆเห็นแล้วว่าต้นไม้น่ะ มีประโยชน์แก่เรามากมายเลย ดังนั้นเราควรดูแลรักษาต้นไม้ที่อยู่บริเวณรอบๆบ้านและในป่าที่เราสามารถทำได้นะคะ โดยเด็กๆสามารถทำได้ง่ายๆจากต้นไม้ที่อยู่ในบ้านก็คือ
1. รดน้ำ 2. ใส่ปุ๋ย 3. พรวนดิน
ค่ะ การดูแลต้นไม้ของเราที่เด็กๆสามารถทำได้ก็มีง่ายๆเลยใช่ไหมคะ 1. รดน้ำ 2. ใส่ปุ๋ย 3. พรวนดิน รวมถึงช่วยกันปลูกต้นไม้เพื่อให้มีต้นไม้ให้ร่มเงาและอากาศที่บริสุทธิ์ ลดปัญหาโลกร้อนได้ด้วยนะคะเด็กๆ ในหน่วยต้นไม้ที่รักในสัปดาห์นี้ คุณครูต่ายก็ขอตัวลาไปก่อน พบกับคลิปการเรียนรู้ในหน่วยต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย